ช่องติ่งดารา ยินดีนำเสนอ new วิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ทำไฟเบอร์ เจอในอจคือผมมา follow เขามานานมากก็คือ7 ปี แต่สมัยนั้นนะผมไม่มีตัวตนในสายตาเขาไง ไม่อยู่ในสายตาเขาอะ แต่ผมก็ตามกดไลค์เขาตลอดอะใช่ป่ะ
ไม่รู้เลย ไม่เคยรู้ว่าตามกดไลค์
ทีนี้ แล้วไงต่อ
ไม่รู้เลยว่าตามกดไลค์เข้าใจปะ
อ๋อแล้ว
ไม่รู้ด้วยว่าฟอ
ไปขอไอ้นี่เขามาไปขอ ID แอปเขียวจากเพื่อนเขา ตะกร้า12คืออะไรแป๊บนึงขายของอ่ะ <laughs> ตะกร้า12ก็นี่ไงก็ที่บอกไงครับ อันนี้มันคือไอ้นี่ ครีมขาว ส่วนนี้คือโลชั่น อันนี้คือไว้บำรุงอันนี้คือไว้แบบทาแล้วผิวขาวแล้วมันไม่ติดเบาะไม่ติดขนอ่ะมันซึมไวอ่ะ แล้วเราก็แถมแล้วเราก็ได้ให้นี้ด้วย
มันเหมือนของยี่ห้อเกาหลียี่ห้อหนึ่งเลย
แล้วเราให้นี้ด้วยถ้ากับว่า595เนี่ย ได้3อย่างนี้ซึ่งอันนี้อันเดียวก็ 150แล้วป่ะ
เฉพาะ เฉพาะโปรวันนี้
อันนี้ก็150กว่าบาทแล้ว อันนี้คือโปรวันนี้แค่รายนี้นะ คือพี่ผมก็ให้โปรนี้มาผมก็เลยให้ตามนี้ เพราะฉะนั้นเซตเนี้ยคุ้ม ส่วนใครที่ใช้กันแดดอยู่แล้วหรือยังไม่เคยใช้อันนี้ก็ต้องรีบเพราะอันนี้มันจะหมดแล้ว500อันคือจะหมดแล้วแล้วก็ไม่รู้ว่ามาอีกเมื่อไหร่ ส่วนอันนี้ยังมีอยู่ครับสั่งได้ตลอดไม่ทิ้งกันอยู่แล้วอันเนี้ย โกโก้ในตำนาน ของคุณชยพล ใช่ป่ะสุดสวยของพี่
ธุรกิจตกทอด
ครีมขาวเนียนไหมไดมาทาให้เขาดู
อืม
ทาแขนใครวะแขนพี่ก็ได้
อืมเนี่ยทาไปแล้ว
ก็พี่ทาใหม่ นี่นะทาให้ดู มีคนกดสั่งอะไรมาไม่รู้ เอา
อืม
กดสั่งครีมเติมน้ำ อันนี้นะ
ไป
มันเหมือนน้ำอ่ะคนดูใช่ป่าวว่าเธอมันเหมือนน้ำใช่ป่ะ
เหมือนน้ำอะไร
มันหมายถึงว่าเนื้อครีมมันเหมือนน้ำมันไม่เหนียวอ่ะ
ไม่มันแตกตัวเป็นมันเป็นแบบแตกตัวเป็นน้ำอ่ะ
มันเหมือนแบบ ปินนี้ก่อน
แตกตัวเป็นน้ำ
เดี๋ยวเล่าต่อครับขายของก่อนลูกค้ามาแป๊บนึง ลูกค้ามาถึงไหนแล้ววะ เนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ย เธอมันดูขาวขึ้นยังไงวะ
อะไร
ขาวขึ้นป้าดูในกล้องดิ
แป๊บนึง
ขาวขึ้นนะ เนี่ยแล้วดูให้ดูใกล้ๆแบบ มันแบบเขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่ติดอะไรวะ มันไม่ติดขนเนาะเห็นปะ
ใช่ไม่ติดขนไม่ติดเบาะ
เห็นไหม ต้องดูฝั่งไหนอะ นี่เหรอ เห็นปะ
เออมันจะขาวขึ้นเป็นแบบ พอกตัวครีมพอกตัว
ใช่ คือครีมพอกตัวแบบว่าเหมือนบีบีครีมเมื่อก่อนแต่ว่ามันถูกพัฒนามาแล้วเข้าใจไหม มาเป็นแบบ ที่มันไม่เลอะเสื้อเราหรือไม่แบบติดเบาะรถไปนั่งเบาะผู้ชายหรือนั่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
เธอเคยเจอผู้หญิงนั่งรถ
เคย
ติดเบาะปะ
ขึ้นรถแล้วติดเบาะเคย
ใคร
เอ้า เป็นไรเนี่ย ประสาท
ฮะ
เอ้าเป็นไร
รู้จักว่าวันวันไม่ทำอะไรหาแต่เรื่อง ก็ใครไงก็หลอกถามไง หลอกถามไงเผื่อเธอจะแบบกำลังพูดอยู่แล้วหลุดพูดออกมา
เนี่ยให้ดูแขนหนึ่งไม่มีติดขนนะ
เขาบอกว่าแม่ลี
ผิวเม็ดนี้แม่งต้องจัดการละ
แม่ลีเขาบอก
แม่ก็เมื่อก่อนนะแม่ติดเต็มเบาะเลย ติดไม่ว่ามือเปิดกระจกคือเลอะหมดทุกอย่างคือเต็มแต่ทุกวันนี้คือดีขึ้นเยอะตั้งแต่เขาใช้อันเนี้ย
อื
<laughs> ชีวิตเขาดีขึ้น
ม สครับที่เธอหาทำ
เธอดูดีว่าอันนี้ไปยังครีมเติมน้ำ30แล้วก็ครีมกันแดดใช่ปะ อย่างละหนึ่งใช่ไหม กินไปยัง
ใช่ไปแล้ว
โอเค
คุณคนนี้ปะ
ก็อันเนี้ย
อืม มาเลยจ้ามาเลยจ้า เดี๋ยวเจ๊จะแพ็คให้
กันแดด3ตุน คนนี้ตุนกันแดด3ตุนว่ะ ต้องอย่างนี้ครับต้องตุนครับเพราะของมันจะขาด
มาเลยจ้าเดี๋ยวเจ๊แพ็คให้จ้า อะไรเอาโน่เดียวน้อยอันไหนก่อนหลังอะไรอันไหนก่อนหลัง
อ่ะเล่าต่อ อ่ะคือก็มีคนยังรอฟังอยู่ไม่ลืมกัน
สนุกชอบแพ็คของนี่ชอบแพ็คของแล้ว เพราะว่าตอนขายสครับ ก็คือ ชอบนั่งแพ็คของ
เมื่อกี้พี่เล่าถึงไหนแล้ววะ
ขายเสื้อผ้าก็ชอบแพ็คเสื้อผ้าใส่ถุง
พี่เล่าถึงไหนแล้วเธอ
เล่าว่า ทัก
อ๋อไปขอ
ของ
ID แอปเขียวเขาจากเพื่อนใช่ป่ะ ขอมาเสร็จปั๊บไอเราก็ไม่กล้าคุยไง ชิบหายแล้วกระดาษหมด ทำไงอะเธอ แล้วมันต้องทำไงอะ
หืม
มันเปลี่ยนยังไง
I don't know จ้า
ใช้ไม่เป็นด้วยอันเนี้ย
เฮ้ยครีมเติมน้ำแป๊บนึงกี่กรัมอะ
หรือยังไม่หมดมันแค่ดังเฉยๆวะ มันดังว่า error
30
แป๊บนึงนะ
นี่มัน10เอง
ขอเวลาสักครู่
วันนี้ฟังไม่จบ เอาจริงปะ
มันก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แหละ อันนี้อะไรอะ กันแดดสัก แป๊บนึงนะ มันน่าจะได้อยู่ครับแต่มันน่าจะเหลือน้อยมากแล้วกระดาษอ่ะแป๊บนึง อ่ะต่อ พอผมได้ <coughs> แอปเขียวเข้ามาใช่ป่ะ ผมจำได้เลยผมก็ทักไปแบบว่าผมชื่อนี้นะเป็นเพื่อนนี้นะเขาก็ค่ะ
แชร์ด้วยกันนะ
แล้วก็ไม่มีอะไร แล้วบทสนทนาที่อย่างก็จบไป เสร็จปั๊บ ทุกวันเกิดของเขาอ่ะผมจะชอบแบบว่าทักไป Happy Birthday ทุกปีซึ่งทำมาประมาณ3 ปีติดต่อกันมั้ง3 ปี
ทำอะไร
Happy Birthday เธอ
อ๋อแล้วหนูตอบว่าอะไร
ขอบคุณค่ะ
เออ จงรู้ไว้ด้วยว่าฉันไม่ตอบใครมั่วหรอก ขนาดเธอฉันยังไม่ตอบเลย
เฮ้ยเธอมันขึ้นอย่างงี้คืออะไรอ่ะ
ฉันก็ตอบแค่เป็นมารยาท ไม่
มันเอ่อละ
ถ้าฉันใจเริงฉันคงตอบเธอไปนานแล้ว เฮ้ยกล่อง หนูต้องออกไปเอากล่องหลายรอบมาก
ใช่คนนี้ตาแมวเฮ้ย
ไปนะ
เปล่า
ไปนะ
เปล่า
เขาบอกว่าอะไร
ไม่มีอะไร
ไหน หนูไปอ่าน ตาแมวตาแมวคืออะไร
ไม่รู้
คืออะไรตาแมว
ไม่รู้เหมือนกัน
ตาแมวไง
ไม่มีเขาก็ถามว่าคนนี้ไหมตาแมว
แล้วตาแมวคืออะไร
ไม่รู้
เธอบอกว่าฉันตาเหมือนแมวเหรอ เหรอ
ไม่ใช่
แล้วคืออะไรตาแมว
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ
คืออะไร
ไม่รู้ แมวเธอมั้ง <laughs> ตาแมว แสดงว่าคนเมื่อกี้ดูไลฟ์ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ยุคบุกเบิกของเรา ในเหตุการณ์ดราม่าครั้งนั้น <laughs> เออไม่เล่าแล้วตามนี้แหละพอก่อนเดี๋ยวปริ้นก่อนครับผมปริ้นไม่ได้แล้วแป๊บนึง เครื่องปริ้นพังเดี๋ยวมาแป๊บนึง
คืออะไร ไหนอ่านกัน ตาแมวคืออะไรอ่ะ ตาบอดพี่วิวจะตาบอด คืออะไรอ่ะหนึ่งตาแมวนี่นาอะไรอ่ะ
มันชื่อว่า JNP วะ
หนึ่งตาแมวคืออะไร ตาแมวคือใครอ่ะ
ไม่รู้
ไม่ใช่หนูนี่
อะไร อาจจะเป็นเธอก็ได้ พี่โจม
คนนั้นตาแมวใครคือตาแมววะ เดี๋ยวตาหลุดอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้ตาหลุดอะเดี๋ยวก่อน เออก็ยังงงอยู่อะเอาดี ที่ไหนเลี้ยงแมวใช่เลี้ยงแมว
ฮะ
ฉันเลี้ยงแมว
ใช่ไงก็เธอเลี้ยงแมว
ไม่ถามพี่จุ๋มด้วยว่าครีมเติมน้ำ30 กรัม
ก็อยู่ในนี้ไง
ไม่เจอ
ไปหยิบให้
เดี๋ยวก่อนตาแมวคืออะไร
อืม
ตาแมวคืออะไร
ก็แมวอ่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
อืมอย่างนี้คือหมดแล้วใช่ป่ะ
ปัญญาอ่อน
อ๋อแบบเป็นม้วนเหรอ
อืม
มีเก่งเขามีไหมวะ
เอาดีๆทุกคนเนี่ยแสดงว่ามีคนรู้ตั้งนานแล้ว
เดี๋ยว พี่ไปหาข้างในพี่เดียว
ใช่ไหมว่าอะไรว่ามันคืออะไรใช่ไหม
ครีมเติมน้ำใหญ่ไม่หมดเนี่ย
พวกคุณตอบฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ฉันอยากทราบ
เนี่ยเธอไม่ได้หมดเนี่ย
30อ้าวทำไมหนูไม่เห็นนะ
30คืออันใหญ่ถูกป่ะ
ใช่
อ่ะ
thank you
กระดาษหมดเหรอ
มี
ชิบหาย
ไม่มีอะไรเนี่ยแปลกๆแล้วตาแมวไอ้นี่เปล่า ไอคนนั้นหรือเปล่า
ใครวะ
ไอที่มันมาละลานอะ
ฮะไม่ใช่ เธอคิดอะไรไปไกลแล้ว
อ้าวแล้วตาแมวคืออะไร นึกว่าไอคนที่มาละลานเดี๋ยวจะละลานเดี๋ยวจะซัดให้เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวนะพี่ดูก่อน
ล้อเล่น อย่ามาเยอะ
มีไหมพี่จุ๋ม
ทุกคนดูแปลกๆเอาจริงปะ ทุกคนดูแปลกๆ
มันต้องเป็นม้วนใช่ไหม
ทุกคนทำไมดูแปลกๆ
เป็นอันนี้ก็ได้ เดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก่อน อุ้ย
อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ